สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองครูอาจารย์และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่งานที่เต็มไปด้วยพลังเสียงเพลงและความฝัน ดิฉันสรินรัตน์จรุดาจิรพงศ์หรือ เอ็ม ซี น้องจาก Maxma LED ตอนนี้เราอยู่กันที่ The Mall นครราชสีมา กับการประกวดดนตรีระดับประเทศ แต่ละวงที่มาในวันนี้มาจากหลากหลายจังหวัดทั่วประเทศ เพราะมีเป้าหมายเดียวกันคือการมาเล่นดนตรีในวันนี้ กติกาในครั้งนี้ทุกทีมต้องทำดนตรีใหม่ในสไตล์ที่แตกต่าง เรียกได้ว่าท้าทายความสามารถเป็นอย่างมาก ดิฉันตื่นเต้นแทนทุกวงมาก ๆ เลย ท่านสามารถรับชมไลฟ์สดได้ทาง YouTube ช่อง Maxma LED และทางเพจของทีมข่าวภาพอำเภอสีคิ้ว ฝากกดไลค์และกดแชร์พร้อม Subscribe ให้ด้วยนะคะ และฝากแชร์ไปในทุกๆ ช่องทางด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับชมกันได้ทุกแพลตฟอร์ม วันนี้เป็นเวทีแห่งโอกาสสำหรับทุกคนที่จะได้เปล่งเสียงร้อง โชว์พลังความกล้าและความสามารถที่ฝึกซ้อมกันมาอย่างเต็มที่ ขอบคุณสถานที่ดีๆ จากเดอะมอลล์นครราชสีมาและ Maxma LED ประเทศไทยที่ไลฟ์สดกิจกรรมดีๆ ขอเสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับทุกความฝันของทุกคนและขอให้ทุกท่านสนุกไปกับการแข่งขัน เราจะร้องและเราจะส่งเสียงเชียร์ให้สุดพลัง เรากำลังจะได้รู้ เดี๋ยวนี้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปพบกับความมันกันเลยค่ะ
พวกเราวงกฤษณาแบนด์จากโรงเรียนอนุบาลหันคา วัดท่ากฤษณาสุชัยประชาสรรค์จังหวัดชัยนาทพร้อมทำการแสดงแล้วค่ะ
อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกัน อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอรักฉัน
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ใครๆโลกมันเป็นไป มองไปทางไหนสวยงามกว่าใครทุกครั้งฉันนั้นก็ดูเปลี่ยนไปหัวเราะได้เจอทุกทางโลกจะสดใส ทั้งวันฉันในมุมของข้างในไม่รู้ว่าใครต่อใครฉันใช้นั้นใครฉันกันแต่แค่เช่นนั้นรู้ไหมว่ามันเสียใจรู้ไหมที่เธอมากันฉันอารมณ์ดี โว้ อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกัน อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอรักฉัน อยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมายฉันจะร้องจะร้องให้ดังๆเพราะฉันมันดีใจ ที่เ
เธอมาบอกกันฉันอยากตะโกนมันออกไป
ฉันขอแค่เพียงสักวันให้ฉันได้ทำหนึ่งใจให้ฉันได้ร้องเข้าไปให้มันถึงฟ้าเพราะมันถูกใจฉันขอร้องมันออกมาฉันสบายใจ
โว้ จาดาจาดำจาดำจาดำจาดาดาดาจาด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 ำจาดำจาดำจาดาดาดา จาดาจาดำจาดำจาดำจาดาดาดาจาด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 ำจาดำจาดำจาดาดาดา
ขวามือมือกลองหน่อยแล้ว
ขอเสียงตบมือให้มากมือกองของเราด้วยค่ะ
ชายามากกระเดืองปีศาจค่ะ ชื่อชื่อ
ขอเสียงตบมือให้ท่าจีมือเบสของเราด้วยนะคะ
ชายาท่าจีนมือเบสรถแห่ค่ะ
ขอเสียงตบมือให้จูมือเปียโนของเราด้วยค่ะ
ชายาน้องจูนติดมึนนะคะ
และสุดท้ายขอเสียงตบมือให้แคชเชียร์มือคีย์บอร์ดของเราด้วยค่ะ
ชายาแคชเชียร์เด็กแว่นนั่นเองค่ะ อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกัน อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอรักฉัน อยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมายฉันจะร้องจะร้องให้ดังดังเพราะฉันมันดีใจที่เธอมาบอกกันฉันอยากตะโกนมันออกไป
ฉันขอแค่เพียงสักวันให้ฉันได้ทำหนึ่งใจให้ฉันได้ร้องเข้าไปให้มันถึงฟ้าก็เพราะมันถูกใจฉันขอร้องมันออกมาฉันสบายใจ โว้ อยากจะร้องดังดัง
พวกเราวงกฤษณาแบนด์ขอขอบคุณค่ะ
หยุดเวลาค่ะและนี่คือน้องๆนะคะกับกฤษณาแบนด์จากโรงเรียนอนุบาลหันคาวัดท่ากฤษณาสุชัยประชาสรรค์จังหวัดชัยนาทค่ะ
โอ้เดินทางมาไกลแต่ว่าแรงไม่ตกเลยนะคะ แรงไม่ตกเลย เมื่อกี้แอบเห็นน้องมือกลอง
มือกลองลุกขึ้นยืนตีเลย
แทบจะกระโดดตีกลองแล้วนะคะเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะความคิดเห็นนะคะจากคณะกรรมการของเราทั้งสามท่านกันดีกว่าค่ะ
ขออนุญาตเริ่มต้นที่พี่เป้วงเคลิมนะคะเรียนเชิญพี่เป้ค่ะ
สวัสดีน้องๆกฤษณาแบนด์นะครับผม เอ่อ ตะกี้นี้พี่ต้องดึงสติกลับมานิดนึง กำลังคิดว่าเอ๊ะเรา ตัดสินมัธยมอยู่หรือเปล่านะครับก็เลยแบบต้องดึงตัวเองมานิดนึงเฮ้ยนี่เด็กประถมนี่นะ ยอมรับว่ากระดูกสันหลังของวงนี้นะครับแข็งแรงมากๆ part rhythm นะครับโดยเฉพาะมือกลองนะครับผม เฉียบขาดคมแล้วก็ tempo ยอดเยี่ยมนะครับผม ทำให้พี่เริ่มเข้าใจว่าทำไมถึงไม่มีมือกีตาร์ นะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว part rhythm ก็น่าจะเอาอยู่ประกอบกับคีย์บอร์ดมาก็ ก็ดูดีนะครับผมส่วนโชว์ ภาพรวมของโชว์ โอเคแต่จะดีกว่านี้ ถ้านักร้องมีถึงสาม แล้วแบ่ง part กัน entertain หรือแบ่ง part ร้องหรือแบ่งโชว์ผลัดกันแสดงความโดดเด่น ให้มันลงตัวกว่านี้ มันจะมันจะดีดีดีนะครับเพราะว่าบางทีการที่เรามีนักร้องถึงสามคน นะครับผม แล้วแล้วเราแบ่ง part กันเหมือนแบบ ไม่ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมันมัน smooth ไปอ่ะมัน มันสูญเสีย ศักยภาพนะครับผมออกไปถ้าเราแบ่งกัน ให้มันชัดเจน จังหวะใครจะเด่น ใครจะโชว์ ใครระหว่างคนนี้โชว์นักร้องสองคนจะไปทำอะไรให้มันแบบ มันจะดูมี พลังในการ entertain ที่ดีกว่านี้นะครับอันนี้เป็นฝากเป็นข้อคิดไปนะครับผมมันเป็นเรื่องที่สามารถพัฒนาได้นะครับผมก็โดยรวมยอดเยี่ยมครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เป้วงเคลิมค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาฟังคณะกรรมการท่านต่อไปของเราเลยนะคะเดี๋ยวขอฟังคอมเมนต์จากท่านดรสุรพลสักนิดหนึ่งค่ะ
เช็ค สวัสดีครับลูกๆจากชัยนาทกฤษณาแบนด์ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยวงนี้ มือกลองขายออกเลยคนแรก <laughs> ถ้ามีคนไหนมือกลองครับยกมือหน่อยครับโอ้โหสุดยอดนายแน่มาก โอ้ในขณะที่อายุขนาดนี้นะครับแล้วก็สามารถสโลเดี่ยวกันได้ทุกคนเลย ถ้าพูดถึงสโลเดี่ยวเมื่อสักครู่นี้ มือคีย์บอร์ดกับมือเปียโนเราต้องพัฒนานิดหนึ่งนะครับเพราะนั้นมันจะได้ เสมอภาคกันเพราะคนอื่นเข้ามาโอ้โหมาเด่นมาดีเลยมือเบสมาโอเคเลยพอมาถึงมือคีย์บอร์ดเราจะต้องหา trick อะไรสักหน่อยมาเพื่อแสดงศักยภาพของเรานะครับ อ่ะมือกลองขายออกคนแรกเลยครับ เด่นแล้วก็คมชัดดีมากเลยถ้ามีโอกาสจะชวนไปร่วมงานอ่ะวงเนี้ยจะชวนมือกลองก่อน <laughs> อ่าแล้วก็นักร้องสามคนนะครับโอเคนะครับร้องได้โอเคดีมากเลยแต่ว่า มีนักร้องถึงสามคนน่ะร้องเสียงเดียวกันชารัดชารัดร้องเสียงเดียวกันเลย ถ้าเป็นไปได้แยกเป็นแนวเสียงประสานนะครับให้อาจารย์ผู้ควบคุมวงแยกเสียงให้และจะดีมากเลยแล้วก็ระวังอีกอย่างหนึ่งคือร้องคำร้องเดียวกันเนื้อร้องเดียวกันระวังพยางค์คำร้อง ไม่เท่ากัน นักร้องหญิงกับนักร้องชายนักร้องอีกคนหนึ่งพอเวลาร้องพร้อมๆกันแล้วพยางค์ในการออกเสียงร้องไม่เท่ากันเรื่องนี้ระวังนะครับ ให้มีการประสานเสียงคีย์บอร์ดสองตัวก็โอเคแต่ คิดว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องนักดนตรีไม่สบายหรือเปล่า ถึงไม่มีมือกีตาร์มาด้วย ไหมครับหรือว่าจงใจมีแค่นี้
มีแค่นี้อยู่แล้วค่ะไม่มีมือกีตาร์ค่ะ
โอ้โหหาซะ ที่ชัยนาทน่าจะมีนักเรียนเล่นกีตาร์ได้อยู่เพื่อความสมบูรณ์ของวงและจะดีขึ้นนะแต่ว่าเท่าที่เห็นนี่ก็เอาอยู่เลยนะเนี่ย เยี่ยมมากเลยถ้ามีงานเลี้ยงงานอะไร หาวงนี้แหละไปเล่นที่บ้านก่อนเลย <laughs> ขอให้ลูกๆโชคดีครับ
ขอบคุณท่านดรสุรพลนะคะมาถึงท่านสุดท้ายค่ะเรียนเชิญพี่ต่อวงปราณินเต็มบ้านค่ะเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
อ่ะตบมือเป็นกำลังใจให้น้องๆที่มาไกลๆก่อนแล้วกันนะครับแหม มาจากชัยนาทนะครับ นั่งรถมานานไหมครับถามขอถามเล่นๆนั่งมานานไหมครับ นั่งรถมานานไหมครับ
นั่งมาหกชั่วโมงค่ะ
โอ้โห นานจริงอะไรจริงนะครับก็ ต้องบอกว่า เราไม่สามารถละสายตาจากมือกลองได้นะครับก็ สมศักดิ์ศรีมาไกลนะครับ เก่งแล้ว บางที น้องต้องไปต่อด้วยนะครับการ ที่เก่งคนเดียวเนี่ย มันโดดเด่นก็จริงแต่ หนูจะเก่งกว่า ถ้าพาเพื่อนๆไป เรียกว่าเก่งพร้อมๆกันด้วยก็จะดีมากๆนะครับ อา อย่างที่ท่านอาจารย์หลายๆคนบอกก็คือเมื่อกี้ ตินิดเดียวก็คงจะเป็น เรื่องเกี่ยวกับนักร้องแล้วกันนะครับมันมันเป็นโน้ตเดียวเกินเกินเกินจนเกินไปนะครับถ้ามีนักร้องชายก็ควรจะแบ่ง part ร้องกันได้ สนุกกว่านี้หรือ ถ้าถ้ายังคง performance นี้อยู่มีนักร้องหญิงสองคนนักร้องชายหนึ่งคนก็อาจจะ เป็นเรื่องซ้อมเต้นหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับก็ น่าจะออกมาดีขึ้นอ่ะ ในฐานะพี่เป็นพี่พี่ต่อเป็นมือเบสนะครับก็ เดี๋ยวจะพูดอะไรเกี่ยวกับเบสนิดหน่อย ก่อนจะไปเบรกกันนะครับในช่วงแรก เเบสเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ พละกำลังของนิ้วทั้งสองข้างและฝ่ามือทั้งสองข้าง เยอะกว่าเครื่องอื่นๆนะครับเนื่องจากสายที่ใหญ่ ตัวโน้ตที่เล่น อายุ หรือกล้ามเนื้อของเด็ก เฉพาะในวัยเนี่ยบางทีมันก็ไปไม่ถึง ซ้อมเยอะแล้วก็จริงแต่เรียกว่าไงดีลักษณะทางกายภาพมันมันเดินไปไม่ถึงมันต้องการ พลังงานหรืออะไรมากกว่านี้บางทีการเลือก เล่นโน้ตให้มันง่ายลง ดนตรีมันอาจจะออกมาสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวก็ เป็นกำลังใจให้นะครับก็เดินทางมาไกลก็ เป็นโชว์ที่ดีสนุกครับ ขอบคุณครับ
ผลออกมาแล้วตรงใจคุณผู้ชมทุกท่านไหมคะหนักใจแทนกรรมการน้องเก่งกันทุกวงเลยสำหรับใครที่ไม่ได้รางวัลอย่าท้อนะลูกสู้ๆครับ
ก่อนจะจากกันไปขอฝากโปรโมชั่นดีๆนะคะเพียงแนะนำลูกค้ามาซื้อจอ แอล อี ดี กับเราก็รับค่าแนะนำไปเลย สองหมื่น บาท หรือรับเป็นแพ็กเกจเที่ยวต่างประเทศฟรี สี่ วัน สาม คืน
ก่อนจะจากกันไปขอบคุณอีกครั้งกับกิจกรรมดีๆจากเดอะมอลล์นครราชสีมาขอบคุณกรรมการทุกท่านขอบคุณเด็กๆทุกคนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะวันนี้ดิฉัน เอ็ม ซี น้องต้องขอตัวลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
พวกเราคือ Fly Big Wing ปีกแห่งเสียงที่โบยบินจากโลกพิกเซลสู่เวทีที่เราได้ยินทีมจอยวางเมาส์ความไม่ขึ้นมาร้องเพลง Roblox ไม่มีค่าเทียบเท่าฝันที่ เราสร้างใหม่ Fly big wing big wing มันคือเสียงของพวกเรา จากเกมเรียนเป็นห้องซ้อมของพวกเรา ลืมไปแล้วว่าเคยอายแอบเคยลืมไปแล้วการไล่เก็บ Robux ชีวิตจริงมันกว่าเยอะเมื่อเราได้ยินเสียงกลองกระหน่ำ I was stuck in a screen, no more dreams, no more fight แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าฉันอยาก fly high เห็นแสงไฟบนเวทีไม่ใช่แค่แฟนตาซีอยากเป็นนักดนตรีเมื่อเติมสีสันในชีวิตก้าวไป Now I see the world is waiting for me เสียงดนตรีไม่เคยทำให้เราหยุดเดิน เธอกับฉัน we can make it through the night มือจับไมค์แล้วโลกมันก็เป็นของเรา เสียงปรบมือดังกระหึ่มแทนเสียงชนะ Booyah นี่แหละคือชีวิตที่แท้จริงของเรา พวกเราคือ Fly Big Wing ปีกแห่งเสียงที่โบยบิน จากโลกพิกเซลสู่เวทีที่เราได้ยิน ทิ้งจอยวางเมาส์ความไม่ขึ้นมาร้องเพลง Roblox ไม่มีค่าเทียบเท่าฝันที่เราสร้างใหม่ Fly Big Wing Big Wing มันคือเสียงของพวกเรา Fly Big Wing Fly Big Wing Fly Big Wing.